สวยจนมาหอนร้อนจนใครจับ เห็นแล้วรีบขยับร้านในคอ
สวยเหมือนนางฟ้า แล้วรักไหมเนาะ
อยากนี้มนต์หลวงพ่อสวดสักสามคืน สวยจนมาหอนร้อนจนใครจับ เห็นแล้วรีบขยับพระในคอ สวยมันนางฟ้า
สวยเหมือนนางฟ้า
มาจากไหนเนาะอยากนี้มนต์หลวงพ่อสวดสักสามคืน
มาจากไหนเนาะ
กุศลธรรมะกุศลธรรมะกุศลธรรมะ
อันนี้แหละของแซ่บ
หนาบ่อายเนาะมาเจาะเบิ่งตะกู ไปหนามาหลังก็มาเจาะเบิ่งตะกูจะเป็นสุหนาด้านหนามึนให้
อืม เป็นไงดี อืมคือหมุนเลย
ซื้อว่ากูไปจอบนางหนาซื่อเด้อ เอฟ ซี ยู ส่งให้เบิ่งซื่อๆดอก ถ้าบ่ส่งกูก็บ่เห็นซ้ำ
อืม
อืม มือมือกูบ่ได้ฮู้จักว่าสู้เฮ็ดหยังให้กู
อีตอแหล อีตอแหล อีตอแหล
พิงค์จิบิโกะ